บ้านอยู่ใกล้ป่าช้านะครับหลวงตาเวลาสวดมนต์แล้วก็มีความรู้สึกกลัวเพราะรู้สึกว่าเหมือนทุกครั้งที่สวดมนต์เนี่ยก็จะมีคนมาอยู่ใกล้ๆหรือมาล้อมรอบตัวเราเนี่ยเยอะ นี้จะทำยังไงไม่ให้เขากลัวหรือไม่ให้เขามาอยู่ใกล้
จริงๆเขาไม่ได้อยู่ใกล้ๆหรอกความรู้สึกมันอยู่ใกล้เข้าใจไหม
ๆครับ
เหมือนความรู้สึกเรานึกถึงใครสักคนเนี่ย มันก็ใกล้ๆอ่ะ มันเป็นความรู้สึกโดยรูปโดยนาม
ครับ
จริงๆวิญญาณเขาไม่ได้อยู่ใกล้ๆเราหรอกมันอยู่ของเขานั่นแหละ
แล้วอย่างเวลาสวดมนต์ที่บ้านนะครับเขาบอกทำไมตอนสวดแล้วพอสัพเพนะครับมันเหมือนว่ามีหมอกมีอะไร มาอยู่ในห้องมันขมุกขมัวอย่างเงี้ยครับ มันบอกไม่ถูกไงเขาบอก เงี้ยครับ
สูงแล้วล่ะ <laughs> เวลาเสร็จแล้วมันก็ไม่มีแล้วล่ะ
อ๋อ
<laughs> อย่าไปสงสัยเลย
ครับ